สวัสดีค่ะ ฝนค่ะ
หญิงค่ะ
ค่ะวันนี้เราอยู่กันที่วัดโพธิ์นะคะ เรามาทำอะไรกันคะ
ค่ะเรามาทำสารคดีเกี่ยวกับประวัติวัดโพธิ์กันค่ะ
แล้วเราก็ไม่ได้มากันแค่ 2 คนค่ะ เรามากันทั้งหมด 10 คนค่ะ
ค่ะ แล้วเราไปชมกันดีกว่าว่าเพื่อนของเราเนี่ยอยู่ที่จุดไหนกันบ้าง
ค่ะ และแต่ละจุดมีความน่าสนใจอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ส่วนแรกค่ะ
ก็คือพระพุทธไสยญาตินะคะ ก็คือพระนอนนั่นเองค่ะ เพื่อนเราสองคนอยู่ด้านในค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ แต่ก่อนเข้านะคะ ต้องถอดรองเท้าค่ะ
Zobacz i daje.
เข้ามา
Mama. Mama. Bo ty torbę
มันเยอะมากเลย คือแบบอลังมากอลังแบบสวยมาก โอ้คือพระใหญ่และสวยมาก อยากรู้มากว่าประวัติเป็นยังไง พอจะรู้ไหม
รู้สิ
ได้สิเดี๋ยวแม่พาไปมาเลย
ตามมาค่ะ
พระวิหารพระพุทธไสยาสน์ หรือวิหารพระนอน ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือในเขตพุทธาวาส วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดสร้างพระพุทธไสยาสน์ขึ้นคราวบูรณปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนครั้งใหญ่เมื่อ พุทธศักราช 2375 นอกจากพระวิหารจะเป็นที่ปฏิสันถานของพระพุทธไสยาสน์แล้ว ยังมีจิตรกรรมฝาผนังที่บันทึกศัพท์วิชารายล้อมรอบตัวพระวิหารตามแบบไทยประเพณี
พระบาทของพระพุทธไสยาสน์แต่ละข้างกว้าง 1.5 เมตร ยาว 5 เมตร มีภาพมงคล108ประการ เป็นลวดลายประดับมุก ภาพมงคลแต่ละอย่างนั้น จะอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ ล้อมรอบด้วยภาพกงจักร ซึ่งอยู่ตรงกลางของพระบาททั้งสองข้าง มีภาพเหมือนกัน
อ้าว
รู้จักพระระเบียงไหม
ไม่เออมึงอยู่ตรงนู้นหรือเปล่า
ไม่ใช่ตรงเนี้ยแหละเราจะเล่าประวัติให้ฟัง
ไม่ฟัง
เฮ้ยมึงฟัง
ไม่ฟัง
นี่เราจะเล่าให้ฟังนะว่าเป็นอย่างนี้
โอเค
ตรงนี้ก็คือพระระเบียงนะเดี๋ยวเราจะมาเล่าประวัติของพระระเบียงให้ฟัง
พระระเบียง เป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งที่สร้างล้อมรอบพระอุโบสถ มีอยู่สองชั้น ทั้งสองชั้นเชื่อมต่อด้วยพระวิหารทิศ อยู่รอบพระอุโบสถทั้งสี่ทิศ เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปสำคัญ และสร้างพระวิหารไว้ประจำสี่ทิศ ตามเสาพระระเบียง รัชกาลที่ 3 โปรดเกล้าให้จารึกเพลงยากลอักษร เพลงยากลบท และตำราคำฉันท์ต่างๆ อยู่ในกรอบศิลารวม100 แผ่น พระระเบียงชั้นในประดิษฐานพระพุทธรูป 150 องค์ พระระเบียงชั้นนอกประดิษฐานพระพุทธรูป 244 องค์ เป็นพระพุทธรูปที่รัชกาลที่ 1 โปรดเกล้าให้อัญเชิญมาจากหัวเมืองฝ่ายเหนือ ปัจจุบันทางวัดได้บูรณปฏิสังขรณ์ลงรักปิดทอง พระพุทธรูปทุกองค์ล้วนแต่เป็นเนื้อสำริด มีพุทธลักษณะงดงามอร่ามตา เป็นพุทธศิลป์ในยุคสมัยต่างๆ เช่น สุโขทัย เชียงแสน ลพบุรี อู่ทอง และอยุธยา ตามเสาพระระเบียงรัชกาลที่ 3 โปรดเกล้าให้จารึกเพลงยากลอักษร เพลงยากลบท และตำราฉันท์ต่างๆ อยู่ในกรอบศิลารวม100 แผ่น
ประวัติทั้งหมดมันก็มีเท่านี้แหละพอเข้าใจไหม
อ๋อ เฮ้ย ทำอะไรกันอะ
ขโมยขโมย
ขโมย ทำไมทำอะไรกันอะ
อ้าว คือเรากำลัง จะเล่าประวัติตำนานของยักษ์แต่เราไม่รู้เรื่องอ่ะจะเอาไปอ่านที่บ้าน
ใช่ อ๋อจะเอาไปอ่านที่บ้าน
สำหรับยักษ์ประจำวัดโพธิ์ หลายคนคงได้ยินตำนานกำเนิดท่าเตียนที่เล่าปากต่อปากกันมาว่า บริเวณท่าเตียนอันเป็นพื้นที่โล่งเตียนนั้น เป็นผลจากการต่อสู้ของยักษ์วัดแจ้งกับยักษ์วัดโพธิ์ โดยมียักษ์วัดพระแก้วเป็นผู้ห้ามทัพ โดยตำนานนั้นมีอยู่ว่า ยักษ์วัดโพธิ์ซึ่งทำหน้าที่ดูแลวัดโพธิ์ และยักษ์วัดแจ้งซึ่งทำหน้าที่ดูแลวัดแจ้งหรือวัดอรุณฝั่งตรงข้ามนั้น ทั้งสองตนเป็นเพื่อนรักกัน วันหนึ่งทางฝ่ายยักษ์วัดโพธิ์ไม่มีเงิน จึงข้ามฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาไปขอยืมเงินจากยักษ์วัดแจ้ง พร้อมนัด วันที่จะนำเงินส่งคืน เมื่อถึงกำหนดส่งเงินคืน
ยักษ์วัดโพธิ์กลับไม่ยอมจ่าย เบี้ยวเอาเสียดื้อ ๆ ยักษ์วัดแจ้งเมื่อรอแล้วรอเล่าจนทนไม่ไหว จึงตัดสินใจข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาทวงเงินคืน แต่ยักษ์วัดโพธิ์ไม่ยอมให้ ดังนั้น ในที่สุดยักษ์ทั้งสองตนจึงเกิดการทะเลาะถึงขั้นต่อสู้กัน แต่เพราะรูปร่างที่ใหญ่โตมหึมาและมีกำลังมหาศาลของยักษ์ทั้งสองตน เมื่อต่อสู้กันจึงทำให้ต้นไม้บริเวณนั้นถูกยักษ์ทั้งสองเหยียบย่ำจนล้มตายลงหมด หลังจากที่เลิกต่อสู้กันแล้วบริเวณที่ทั้งสองประลองกำลังกันนั้น จึงราบเรียบกลายเป็นสถานที่ที่โล่งเตียนไปหมด ไม่มีอะไรเหลือเลย ครั้นเมื่อพระอิศวรได้ทราบเรื่องราวการต่อสู้กัน ทำให้บรรดามนุษย์และสัตว์ทั้งหลายในบริเวณนั้นเดือดร้อน จึงได้ลงโทษโดยการสาปให้ยักษ์ทั้งสองกลายเป็นหิน แล้วให้ยักษ์วัดโพธิ์ทำหน้าที่ยืนเฝ้าหน้าพระอุโบสถ และให้ยักษ์วัดแจ้งทำหน้าที่ยืนเฝ้าพระวิหารวัดแจ้งเรื่อยมา ส่วนฤทธิ์จากการสู้รบของยักษ์ทั้งคู่ที่ทำชุมชนละแวกนี้ราบเรียบเป็นหน้ากลอง ทำให้ชาวบ้านพากันเรียกว่า ท่าเตียน เรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้ ส่วนประวัติการสร้างเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 3 ได้มีการโปรดเกล้าให้รื้ออสูรเฝ้าประจำประตูทั้งสี่ประตูออก แล้วนำลั่นทันหรือตุ๊กตาศิลาจีนมาแทน
การนี้ได้โปรดเกล้าให้หล่อรูปยักษ์ขนาดเล็กสูงประมาณ 175 เซนติเมตร จำนวน 8 ตน ตั้งไว้ที่ทางเข้าหอไตรจตุรมุข ตรงซุ้มประตูทั้งสี่ด้าน ด้านละหนึ่งคู่ เพื่อให้ทำหน้าที่พิทักษ์รักษาหอพระไตรปิฎก เมื่อครั้งทำระเบียงพระมหาเจดีย์ในสมัยรัชกาลที่ 4 ได้รื้อซุ้มประตูออกไปสองซุ้ม ปัจจุบัน จึงปรากฏรูปยักษ์อยู่เพียงสองคู่ คือไมยราพกับแสงอาทิตย์ อยู่ที่ประตูทิศตะวันตกเฉียงใต้ และพญาขรกับสัทธาสูร อยู่ที่ประตูทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ส่วนซุ้มประตูด้านที่รื้อไปนั้น เดิมเป็นทศกัณฐ์กับสหัสเดชะ อยู่ที่ประตูทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และอินทรชิตกับสุริยภพอยู่ที่ประตูทิศตะวันออกเฉียงใต้
ไม่ร้อนอ่ะอ้าวแล้วพวกมันไปไหนเนี่ย
อยู่ไหนก็ไม่รู้วะ
หาเขาใช่ไหม
แน่อยากรู้ประวัติเกี่ยวกับตุ๊กตาจีนใช่ไหม เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของวัดโพธิ์ คือรูปสลักหินจีนทั้งหลายที่ตั้งประดับตามซุ้มประตู มีทั้งสลักจากหินและปูนปั้น หากเราพินิจพิจารณารูปปั้นรูปสลักจีนแต่ละรูปแบบแล้ว ย่อมทำให้รู้จักและเข้าใจต่อการที่ช่างไทยขนเอาเครื่องอาบเฉาที่ใช้เป็นอุปกรณ์ถ่วงเรือสำเภาตอนขากลับจากการพาณิชย์นาวีที่ประเทศจีน แล้วนำไปตั้งประดับอย่างมีศิลปะ ประยุกต์เอาเครื่องปั้นเหล่านั้นตั้งประดับดูไว้ เจดีย์ศิลปะจีน ตั้งอยู่ระหว่างพระระเบียงชั้นนอกและชั้นใน รวม 20 องค์ ลั่นทัน คือตุ๊กตาหินยืนเท้าเอวถืออาวุธ แต่งกายแบบงิ้ว เป็นขุนนางฝ่ายบู๊ เป็นนักรบมือถืออาวุธ หน้าตาดุเหมือนจ้องมอง มีเสื้อเกราะรัดตัวอย่างทะมัดทะแมง บางรูปก็เหมือนทหารยืนประจำการอยู่ เป็นนักรบระดับขุนพล ตุ๊กตาจีนแต่งกายแบบฝรั่ง เป็นรูปมาโคโปโล คือฝรั่งคนแรกที่เดินทางเข้าไปในประเทศจีน และเผยแพร่อารยธรรมตะวันตกให้แก่ชาวจีน มีอยู่สี่คู่ เป็นภาพสะท้อนของช่างจีน มองเห็นฝรั่งสมัยราชอาณานิคมเป็นคนดุร้าย ตุ๊กตาจีนขุนนางฝ่ายบุ๋น หน้าตาอมยิ้มนิดๆ สวมหมวกทรงสูง มือข้างหนึ่งถือหนังสือ ข้างหนึ่งลูบหนวดเครา เหมือนกำลังครุ่นคิด สวมเสื้อคลุมยาวและรองเท้า มองเป็นคนภูมิฐาน เป็นนักปกครอง นักวางแผน และขุนนางแห่งราชสำนัก
รูปสลักและรูปปั้นศิลาแบบจีน นอกจากมีรูปลักษณ์เหมือนคนแล้ว ยังมีรูปกอง รูปสัตว์ ช้าง ม้า ควาย ไก่ ลิง หมู ตั้งประดับตามลานบริเวณเขตพุทธาวาส บางแห่งอยู่ข้างสวนหินขนาดใหญ่ ทุกตัวนั้นไม่เพียงแต่เป็นตัวแทนแห่งศิลปกรรมจีนเท่านั้น ยังบอกถึงฝีมือช่างสลัก ช่างปั้น ว่ามีชั้นเชิงแฝงด้วยภูมิธรรม ภูมิปัญญา และปรัชญาอันลุ่มลึกไว้ด้วย ตุ๊กตาจีนนักปราชญ์หรือซิ่วจ๋าย หน้าตาอมยิ้ม สบายๆ สวมหมวกทรงสูง มีรอยพับ ใบหน้าเรียบ ไม่มีหนวดเครา เหมือนคนหนุ่ม แต่งตัวภูมิฐาน สวมเสื้อคลุมยาวพร้อมรองเท้า มือข้างหนึ่งถือพัดหรือถือหนังสือ ท่าทางเป็นคนมีความรู้ ตุ๊กตาจีนสามัญชน คนทำงาน ส่วนมากเป็นรูปชายไว้เครา ใส่หมวกฟาง มือข้างหนึ่งถือเครื่องมือทำงาน ถือจอบ ถือแห ตุ๊กตาสาวจีน รูปปั้นแบบต่างๆ ส่วนมากมีหน้าตาสดชื่นยิ้มแย้ม มีทั้งรูปเกล้ามวยผม ผูกผ้า และมีผ้าคลุมผมพลิ้วบาง สวมเสื้อคลุมยาวกรอมรองเท้า ตุ๊กตารูปสิงโตคาบแก้ว รูปสลักสิงโต นิยมตั้งประดับที่เชิงบันไดหรือหน้าประตูทางเข้าออกตามแต่ขนาด อ้าปากแยกเขี้ยว ในปากมีหินก้อนกลมเล็กๆ สามารถเอามือสอดเข้าไปกลิ้งเล่นได้
ค่ะและในวันนี้นะคะ เราก็ได้ข้อมูลกันมากพอสมควรแล้วนะคะ เกี่ยวกับวัดโพธิ์ค่ะ
ค่ะส่วนใครที่อยากจะพาครอบครัวมาเที่ยวนะคะ ก็สามารถมาได้แต่ถ้าไม่มีข้อมูลหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ก็ตามนี้เลยค่ะ ด้านล่างเลย
ค่ะกลุ่มน้ำขิงของเราขอจบการนำเสนอข้อมูลเพียงเท่านี้นะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มน้ำขิงค่ะ
ค่ะและในวันนี้นะคะ เราก็ได้ข้อมูลเกี่ยวกับวัดโพเนี่ยกันมากอ๋อเราเยอะ ค่ะและในวันนี้นะคะ กลุ่มน้ำขิงของเราเนี่ยก็ได้ข้อมูลเฮ้ย ค่ะและในวันนี้นะคะกลุ่มน้ำขิงของเราก็ได้ข้อมูลกันมากพอสมควรแล้ว
ค่ะ ส่วนใครที่อยากจะพาครอบครัวมาเที่ยวหรือว่าอยากจะพาแฟนมาสวีทนะคะ ก็มาได้หรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมตามนี้นะคะ กูเหมือนซูโม่อะ
University of the Thai Chamber of Commerce.